สวัสดีค่ะ wipa channel วันนี้ก็จะมาทำกระชายน้ำแดงมะนาวนะคะ ทำง่ายๆ รสชาติอร่อย แล้วก็เสริมภูมิต้านทานโรคโควิดค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมกันค่ะ วันนี้จะใช้กระชาย 3 ขีดค่ะ มะนาว 3-4 ลูก เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ น้ำต้มสุกประมาณ 1 ลิตร และขาดไม่ได้ก็คือน้ำแดงเฮลูบอยนะคะ ซึ่งจะทำให้รสชาติหวานค่ะ ล้างกระชายให้สะอาดแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะเวลาปั่นจะได้ละเอียดง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นนำกระชายที่หั่นนะคะ มาปั่นผสมกับน้ำต้มสุกค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ จากนั้นนำมากรองค่ะ ตักฟองออก เติมเกลือ น้ำแดง ถ้าชอบหวานมากก็อาจจะเพิ่มน้ำแดงได้อีก เติมน้ำมะนาว ถ้าชอบเปรี้ยวก็เพิ่มน้ำมะนาวได้ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ชิมรสชาติค่ะ ก็จะออกรสชาติเปรี้ยวนิดหวานหน่อยนะคะ อร่อย ทานง่ายค่ะ เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นด้วยการเติมน้ำแข็งค่ะ เวลาทานก็จะอร่อยชุ่มคอมากนะคะ เก็บไว้ได้นานโดยการกรอกใส่ขวดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้รับประทานนานๆค่ะ มาดื่มกระชายน้ำแดงกันค่ะ ดื่มทุกวันร่างกายแข็งแรง เสริมภูมิต้านทานค่ะ